สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมฟาร์มเอ่อโอลิฟินฟาร์มยามเย็นต่อนะคะ ทุกคน นี่นี่ค่ะบรรยากาศยามเย็นบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เด็กๆก็กำลังกินหญ้ากันอยู่นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็จะทำตรงนี้ตรงตรงกลางฟาร์มนี่นะคะ เราจะทำให้รถวิ่งได้ ให้รถวิ่งได้นะคะ เพราะว่าเราเอารถวิ่งมาบางทีขนหญ้าลงขนอาหารเสริมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรถวิ่งผ่านตรงนี้ได้สบายสบายเลยนะคะ อันนี้คุณพ่อบ้าน ฮัลโหลคุณพ่อบ้าน
ดีครับ
ดีครับ เดี๋ยวพาไปชมแปลงหญ้าด้านหลังของเรานะคะ โอเคค่ะอ่ะ เอ่อเดี๋ยวบอกก่อนนะคะ ที่ตรงนี้เนาะเราซื้อเอ่อซื้อไว้นานแล้วนะคะ ประมาณสิบสิบไร่นะคะ ตรงนี้เป็นที่นานะคะสิบไร่นะคะ แล้วเราถมตรงนี้ประมาณ เอ่อ เอ่อสิบถ้าตรงตรงนี้เจ็ดตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้สามนะคะ ตรงที่ทำเป็นฟาร์มแล้วก็บ้านพักบ้านอะไรเงี้ย อันนี้สามนะคะ ตรงนี้เจ็ดนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวดูไปถึงตรงนู้นนะคะ ตรงที่เราไม่ได้ทำไม่มีไม่มีข้าวเกิดเนี่ยแหละค่ะ อันนี้แหละคือพื้นที่ของเราคือจริง ๆ แล้วเนี่ย เราทำไว้เป็นอ่า เป็นที่ปลูกหญ้านะคะ แล้วทีนี้ก็คือน้ำท่วม น้ำมันท่วมหมดเลยหญ้าไม่ขึ้นนะคะ ตรงนี้เราทำเป็นแบบแปลงแพงกูล่านะคะเจ็ดไร่ต่อจากนี้ไปนะคะวันนี้มันเป็นแปลงแพงกูล่านะคะ แต่ว่าเอ่อน้ำท่วมหมดนะคะ ปีนี้เราก็เลยเดี๋ยววางแผนก็จะทำอ่าจะจะถมนะคะ ถมตรงนี้ใหม่ ถมตรงนี้ขึ้นนะคะ ก็จะต้องใช้ทุนพอสมควรเนาะใช้ทุนพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ แปลงตรงเนี้ยเจ็ดไร่นู่นเลยค่ะ ยาวไปสุดตรงนู้นเลยนะคะ เพราะว่าปีนี้เราประสบปัญหาก็คือขาดแคลนหญ้ามากนะคะหญ้าตรงนี้มันไม่เกิดนะคะ แล้วก็สนามข้างหน้าที่ที่เคยถ่ายให้ดู ตรงนั้นก็คือหญ้ามันไม่เพียงพอนะคะหญ้ามันไม่เพียงพอ ปีนี้เราต้องมาปรับปรุงตรงนี้เพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามเย็นสงบมากนะคะ ตอนนี้ลมหนาวกำลังเข้ามาแล้ว โอ้โหนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำของเรา อีกหน่อยเราก็จะพัฒนาเป็นอ่ะเป็นเป็นแบบโซลาร์เซลล์นะคะทำเป็นโซลาร์เซลล์นี่ค่ะ รอบนอกตรงนี้นะคะเอ่อรอบนอกตรงนี้ ตรงนี้เราก็ทำให้เป็นที่รถรถวิ่งได้เหมือนกันนะคะ รถวิ่งไปนี่นะคะ วิ่งไป วิ่งไป ลงไปที่ของเราได้นะคะเนาะตรงนี้ก็คือรถวิ่งผ่านได้นี่ นี่ค่ะแม่บ้านลงไอ้นี่ไว้นี่ค่ะ ลงอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดไว้ นี่อะโวคาโดค่ะอะโวคาโด ลงอะโวคาโดไว้กินนะคะอันนี้ก็เป็นเสาไฟเราเดินเข้าสวนเรานะคะ เดินเข้าสวน นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวปีนี้เราก็จะมีทำเป็น เอ่อ ปลูกข้าวโพดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปลูก เอ่อ ปลูกหญ้าเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลูกถั่วเหลือง เอ้ย ถั่วเขียวนะคะ เราปีนี้นี่เราทดลองดูแล้วนะคะ ช่วงเดือนที่วัวของเราเนี่ยเขากินถั่วเขียวเนี่ย เขาอ้วนมากนะคะ เขาอ้วน และอ้วนแบบอ้วนธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่ได้อ้วนอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าบางทีคืออ้วนอาหารเสริม อ้วนข้าว อ้วนอะไรอย่างเงี้ย คืออ้วนเกินไปมันก็ผสมติดยากนะคะ อ่า ปีนี้เราก็จะลองปรับแผนนะคะ ทดลองตามสูตรของเราไปนะคะ อ่า ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบตรงนี้ได้ นี่ค่ะ เราก็จะ มาตรงนี้แล้วก็วิ่งออกไปตรงหน้าฟาร์มเราได้ นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ